วัดศิริเสาธง ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ พระครูสิริพัฒนโสพล เจ้าอาวาสวัดศิริเสาธง ได้จัดงานฉลองพระอุโบสถ ซึ่งเป็นพระอุโบสถที่สร้างเสร็จมาแล้ว 6 ปี และถือเป็นการฉลองเนื่องในปีพุทธชยันตี 2,600 ปี โดยมีท่านเจ้าคุณ สมเด็จพระรัชมังคลาจารย์ คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เป็นประธานพิธีฝ่ายสงฆ์และพลเอกเชษฐาฐานะจาโล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ทั้งนี้สำหรับการฉลองพระอุโบสถวัดศิริเสาธงในครั้งนี้ ได้มีพิธีการเจริญพระพุทธมนต์จากรองสมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะ 12 รูป และพระภิกษุสงฆ์ในทุกวัดในจังหวัดสมุทรปราการจำนวน 1,099 รูป ซึ่งภายในงานได้มีประชาชนพุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสศาสนาในพระพุทธศาสนา ร่วมบริจาคปัจจัยสมทบทุนแก่วัดศิริเสาธงเป็นจำนวนมาก
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ